ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ๋าเด็กอะไรอะค่ะจิตใจดีงามอะ เขามีจิตใจดี เขาพูดเขาเขาเป็นตัวเขาเองนะเขาเขาพูดบนเวทีก็ตัวเขาเองนะ เหมือนกับว่าวันนั้นที่มีไปวัดอะไรนะไปวัดวัดทางตุหรือเปล่า เห็นแม่แม่นั่งข้างนอกอย่างเงี้ยน้องมันถามว่าวันนี้นะคะทำไมแม่แม่นั่งข้างนอกเหมือนเข้าใจว่าแม่แม่ไม่รักหนูเหรอทำไมแม่แม่ไม่เข้ามานั่งข้างในอย่างเงี้ยน้องมันคิดเหมือนเด็กอะแต่ใจมันใจพูดแบบคิดแบบจิตใจดีค่ะตอนซ้อมไนท์หรือ ร้องดีเลยใช่ค่ะใช่นะคะนี่แหละคนจิตใจดีงามอ่ะทุกท่านจ๋า เนี่ยน้องอ่ะวันนี้นะน้องคนอย่างน้องไม่มีคำว่าตกต่ำค่ะน้องไปโลดค่ะ เชื่อนะแอดย่ามองมองคนไม่ผิดหรอกแอดย่าก็เป็นแอดย่าเคยเป็นคนที่มองอะไรไม่ผิดนะเพราะแอดย่าเป็นคนปีมะโรงเนาะแอดย่าเป็นคนวันอังคารเทวดาก็ให้แอดย่ามาเหมือนกัน แอดย่าเกิดแต่เด็กแอดย่าก็มีจิตใจดีงามแอดย่าสงสารคนอื่นนะคะ แอดย่าเป็นอบตนะคนเมาเหล้านะ หรือว่ากำลังเต้นนะคะหกล้มแอดย่าก็เอาเขาลุกนะ ตอนแอดย่ายังไม่เป็นผู้นำนะเขาตีเขาเขาต่อยคนที่โดนตีมาคนเมาอ่ะมันหาเรื่องเขาอ่ะ มันมาล้มตรงมันมาโดนเขาลุมนะคะ ต่อหน้าแอดย่าที่กำลังขายน้ำเงี้ยวอยู่อะค่ะแอดย่าก็ เอาตัวเองเข้าคุมคนนั้นไว้เลยนะแอดย่าเอาตัวเองเข้าครอบคนที่โดนลุมไว้นะคะสามสิบคนน่น เขาหยุดหมดเลยนะคะเขาบอกว่ากลัวกลัวโดนแอดย่าหอมนะคะตอนนี้คนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาพ้นแล้วค่ะใช่น้องไปงานสองงานวันที่ยี่สิบแปดคู่กันเลยเห็นไหม นั่นแหละน้องอ่ะ งานน้องนะงานน้อยงานใหญ่น้องไปหมดนะคะน้องเป็นคนมีจิตใจดีงามค่ะ แบกเพื่อเงินยังไงคะแบกเพื่อเงินยังไงคะ เอฟ ซี ตอบมาเด้อค่ะ แบกเพื่อเงินอะไร เอฟ ซี ค่ะตาสว่างพวกอะไรนะ ตัวจริงคือพวก เอออย่าเอาการเมืองมาพูดในที่นี่นะคะ ค่ะอย่ามาพูดการเมืองในที่นี่นะคะ แอดย่านะคะ ใช่ไหมมีคนนี้ใช่ไหม อย่าอย่าอย่ามาพูดการเมืองนะคะแอดย่านะคะแอดย่าก็เป็นนักการเมืองนะคะแต่แอดย่าไม่เอานะคะอย่าเอาการเมืองนะคะ ค่ะอย่าเอาการเมืองมาพูดนะคะเนาะเอานี่นี่เป็นช่องการเมืองแอดย่าไปจิ้มผิดนะคะขอโทษไปจิ้มผิดนึกว่าช่องตัวเองขอโทษขอโทษ เอฟ ซี <laughs> นี่แหละโอ้ยขอโทษจริงๆนะบ้าไปแล้วแอดย่า โอ้ยโอ้ยแอดย่านี่เพี้ยนแล้วนะคะแอดย่าแอดย่าจะดูของตัว แอดย่าขอโทษ คนแก่ โอ้ย โอ้ยขำนะคะยังไม่ได้กินข้าวเลยได้กินข้าวสำลักแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แหละ ความผิดพลาด โอ้ย แอดย่าอ่านเมนอีกเครื่องหนึ่งนะคะและแอดย่าจะจิ้มไปช่องที่แอดย่าไลฟ์สดที่แล้ว โอ้ยแอดย่ากำลังจะกินข้าวแอดย่ายำเห็ดโคนนะคะแอดย่าไปงานขาวดำมาแล้วก็มีปลานึ่งนะคะแบ่งให้แม่ไปครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้เห็นไหมมีคุณแม่ก็เอายำเห็ดไปให้คุณแม่ โอ้ย นี่นะคะนี่ยำเห็ดแอดย่าใส่พริกนะคะยำเห็ดใส่ขาหมูนะคะอุ่นจนเย็นแล้ว อันนี้กุ้งนะคะอันนี้กุ้งแช่กุ้งดองนะคะกินไปเยอะแล้วนะคะ กุ้งกุ้งเขาเรียกอะไรลูกสะใภ้ซื้อคุณหมอซื้อมานะคะกุ้งดองน้ำปลานะคะโอ้ยโอ้ยนี่แหละความผิดพลาดนะคะแอดย่าไม่ โอ้ยได้หานะคะเราจะไม่ไม่ซึมไม่เศร้ากันนะคะ ใช่นะคะแอดแอดย่าไปด่านะคะแอดย่าจะบล็อกแล้วนะคะมันไม่ใช่ช่องเรานะคะ นึกว่าไอ้พวกป่วนวะค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวแอดย่าอ่านใหม่เด้อ โอ๊ยโอ๊ยไปไปดูม็อบที่เขาประท้วงกันนะคะไปอ่านมันจิ้มเข้าไปนะคะนึกว่าช่องเรา โอ๊ยโอ๊ยตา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 ยแอดย่าขอขำนะคะนี่แหละผู้สวนะคะโอ๊ยขำจริงๆนะคะ เอฟ ซี จ๋าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ โอ๊ย ตายละตายละ นี่แหละแอดย่านะแอดย่าบอกตรงๆแอดย่าไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคะแอดย่าทำด้วยหัวใจนะคะ วันนั้นแอดย่าไปเจอนะคะพ่อแม่ศิลปินคนหนึ่งแอดย่าไปกินข้าวนะคะเนาะแอดย่าไปกินข้าวที่วัดนะคะอันเขาก็โดนประเด็นอย่างน้องนี่แหละแต่เขาเป็นผู้ชายนะคะลูกเขานะก็รู้สึกว่าจะมาไม่เนี่ยโดนเพลงชิงทุนเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวทำกันเด้อ โอ้ยลูกเขายังเป็นผู้ชายยังแพ้เลยนะคะตอนนี้เขาชื่ออะไรแอดย่ายังไม่ได้อ่านนะเขาก็เป็นศิลปินที่นี่นะแต่เขาอะแพ้กับอันเนี่ยคอมเมนต์นะคะผมก็หาอยู่ว่าใครเนาะ โอ้ยแอดย่าขอโทษจริงๆนะคะนี่มีฮานะคะแอดย่านะโอ้ยนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่แหละแอดย่าหอมนะทุกท่านจ๋าลองคิดดูเถอะนะคะ นางก็อ่านแล้วก็ด่านึกว่าเขามาเม้นในช่องเราค่ะ โอ้ยนะคะ เอฟ ซี โอ้ยขำตัวเองแล้วข้าวยังไม่กินถ้าแอดย่ากินยำเห็ดกินหรือว่ากินกุ้งแอดย่าคงสำลักใส่จอแล้วนะเนี่ยโอ้ย นี่แหละนะคะคนแก่นะคะวันนั้นมีคนหนึ่งนะคะน่าจะเป็น เอฟ ซี น้องมาถ่ายรูปกับแอดย่านะคะที่หน้าเวทีแอดย่าก็ไม่รู้เนาะเนี่ยคนที่มาเม้นที่ว่าเป็นแค่ YouTube นะคะ เขาว่าแอดย่านะคะจริงๆแล้วแอดย่าหอมนะคะเนาะไม่ได้ว่าเป็นย่าของอันนั้นอ่ะหรือว่านึกแอดย่าก็นึกว่า เอฟ ซี แอดย่าที่ตามลุงป้าสมัยก่อนนะคะมีเยอะเลยนะคะบางคนยังโทรมาส่วนตัวในไลน์นะคะบอกว่าอันเสียใจมากเลยนะสงสัยเหมือนมากเลยเหมือนเหมือนแอดหอมแต่ไม่คิดว่าแอดหอมจะไปถึงกาญจนบุรีนะเขาก็เลยแบบโอ้โหนะคะ โทรไลน์มานะคะแล้วบอกว่าเสียใจมากเจอแอดหอมแล้วไม่ได้ทักนะคะแล้วมีอัน เอฟ ซี แอดหอมอีกคนหนึ่งเป็นครูนะคะไปเล่าให้แกฟังว่าวันนี้นะแอดจันหอมมาถ่ายน้องที่นี่นะว่ะแกเลยโทรมาอุ้ยเสียใจไม่ได้ทักเขาก็อยากกอดเรานะ เอฟ ซี นะอยากกอดอยากเจออย่างเงี้ยตัวจริงอย่างเงี้ย <laughs> แอดย่าชอบเป็นคนตรงๆอย่างนี้แล้วนะคะหัวเราะนะคะ น้องต้นข้าวค่ะเป็นลูกหลาน คนขอนแก่นใช่ค่ะใช่ วันนี้น้องไม่ได้ทิ้งใครเลยนะน้องอะติดต่อหมดอะค่ะ <laughs> น้องอะนั่นน้องอะอัน น้องมันติดต่อหมดเลยนะชีวิตน้องไม่ได้ขาดอะไรแล้วนะคะแต่น้องจะถึงเวลาวันไหนเท่านั้นแหละค่ะที่น้องจะออกมาเปิดเผยนะคะเราไม่โทษใครนะแอดย่าไม่โทษใครไม่โทษนะคะชีวิตคนเราไอ้โทษแอดย่าไม่โทษพ่อไม่โทษแม่นะคะไม่โทษใครนะคะเพราะว่าก็ถือว่าวันนี้นะคะ ที่เพราะไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะก็ไม่มีน้องให้เราวันนี้นะคะพ่อแม่จ๋าแอดย่านะคะแอดย่าเป็นคนจิตใจแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้นะคะแอดย่าก็ได้ได้ข่าวดีหลายอย่างอยู่นะคะข่าวดีกับน้องนะคะแอดย่าเพราะว่าเราก็ห่วงน้องเนาะกลัวน้องไม่เข้มแข็งนะคะ แอดย่าก็ได้ข่าวดีหลายอย่างแต่แอดย่าไม่เอามาพูดตรงนี้นะคะ จริงๆนี่แหละเขาเรียกว่าคนดีเนาะคนดีเทวดาคุ้มครองนะคะถ้าคนเหนืออย่างแอดแอดย่าก็จะว่าคนดีผีคุ้มเจ้าอีนะ <laughs> โอ้ยแอดย่าขำตัวเองมากเลยท้องแข็งเลยนะคะเกิดอะไรขึ้นกับแอดย่านะคะ